รีวิวจากกล่องสุ่มจากมินิโซ เนี่ยนะคะ มันก็คือจะเป็นรูปกระต่าย น่ารักไหมโบเก้เคยสุ่มแล้วโบเก้ได้ตัวนี้ มันจะมีอยู่เจ็ดแบบค่ะ แล้วก็มีอันนึงที่มันเป็น secret สวยนะ หนูอยากได้ secret ถ้าไม่ได้ secret หนูเอา ถ้าไม่ได้ secret หนูเอาตัวนี้ก็ได้นี่ เปิดกัน
ดูกันว่าจะได้ตามที่โบเก้อยากได้หรือเปล่า ได้กัน
แกะก็ไม่สวยแล้วประเด็น อยากแกะสวยอ่ะ มันจะมีการ์ดอยู่ข้างใน
อ๋อ
ทิ้งไปเลย
ไม่
อะไรอ่ะ อันนี้คนดูในกล้อง เอาในกล้องดูไปนะ พร้อมยังคะ หนูหลับตาเลยนะ
หลับตาก่อนจับ
นี่เหรอ วิ
คืออะไรจ๊ะ
หมอนแล้วก็มีน้องนอนอยู่ตรงนี้
โอ้โหชอบไหมนี่ตัวนี้น่ะ
ชอบ ไม่คือโบเก้ชอบแมวสีขาว โบเก้ชอบสีขาวโบเก้ไม่ได้ชอบตัวนี้เท่าไหร่แต่มันก็น่ารักดี
โอเคค่ะ